รอบก่อนถ่ายรถเร็ว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ข้ามสะพานคลองบางตาลที่เป็น รอยต่อระหว่างนครปฐมกับราชบุรีนะครับ วันนี้ถ่ายขบวน หนึ่งเจ็ดสอง กลับกันบ้าง อันนี้เป็นหัวอยู่นครปฐมท้ายอยู่ราชบุรีนะครับ